สวัสดีครับ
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 ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการอย่างเป็นทางการของสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับกับรายการ Inside Tiger
ไทเกอร์
ก็นี่เป็นตอนที่สองเทปที่สองแล้ว
ใช่ใช่โอ้โห เป็นไงบ้าง
ก็หลังจากที่เทปแรก
ครับ
ของ สองพันสิบเจ็ด ออกอากาศไปผมผมตื่นเต้นนะ
อ่าฮะ จะได้ไหม
ถึงแม้ว่าเราจะทำรายการให้กับสโมสรมาร่วม
โอ้ยแฟนคลับ
ปีกว่าแล้วแต่ว่าแบบ
คิดถึง
ก็รู้สึกเหมือนเหมือนเป็นครั้งแรกทุกครั้งเลยคือสนุก
อ่า สนุกสนุกนะ
วันนี้เจออีกครั้งหนึ่งนะ
นะ
แล้วก็น่าจะเป็นสัปดาห์ที่ถือว่ามีความเคลื่อนไหวค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะเปิดฤดูกาลแล้วครับพี่เอก
อือฮึ นั่นน่ะ ตื่นเต้นเลย
นะ
โอ้วันนั้นเป็นไง
ช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมพี่
เออ
เราอุ่นเครื่องไปทั้งหมดเจ็ดนัดด้วยกัน
โอ้โหเจ็ดนัดเออผล
ครับนับตั้งแต่นัดแรกที่เจอแม่โจ้
ผลมัน ผลเป็นไงบ้างอะ
จนมาถึงนัดล่าสุดที่เจอเชียงรายเจ็ดนัดครับพี่เอก
สรุปดิ อ่ะ อ่ะ
ถ้าเราจะแบ่งนะก็คือ
อือฮึ
เราชนะสาม
นะสาม
ชนะแม่โจ้
นะใครบ้างอ่ะ
ชนะน่านแล้วก็ชนะมอนอสกรุงเทพอ่า
อ๋อแม่โจ้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่โจ้แล้วอะไรนะ
ใช่แม่โจ้นัดแรกเลย
แล้วก็
อ่ามอนอสกรุงเทพ
มอกรุงเทพ
อ่าหกสองไงที่จะเด็ดยิงไกลนะอ่า
อ่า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 
แล้วก็ชนะอ่าน่าน
อืม
โอเคเสมอสอง
ครับ
ซึ่งการเสมอสองเนี่ยมีนัดหนึ่งที่น่าประทับใจก็คือไล่ตีเสมอ บี จีสองสองอ่าวันนั้นหลายคนบอกเลยว่าเชียงใหม่เล่นดีมากอ่า
บีจีบีจี อืม
อีกนัดที่เสมอก็คือเสมอลำพูน อันนี้อาจจะโดนบ่นหน่อย
อ๋อ
เพราะว่าเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลำพูนเขาเล่นดีด้วยวันนั้นครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็แพ้สอง
แพ้สอง
ครับผมแพ้สองก็คือแพ้โอ้โห
แพ้
ทีมจากญี่ปุ่น
แพ้ญี่ญี่ปุ่นเนี่ยใช่ไหมแล้วก็
สู้ไม่ได้เลยยอมรับ
เออ แล้วก็อะไรนะสิงห์
เอ่อล่าสุดก็คือแพ้เชียงราย
สิงห์เชียงราย เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
ใช่สิงห์เชียงราย
สิงห์เชียงราย
สองศูนย์นะ
แต่เล่นดีนะ
เล่นดี
ชอบ
โอ้โหอ่ะพูดถึงเกมที่เจอเชียงรายหน่อยเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ฮะ พอดีผมอยู่หลังโกอ่ะ
อ่าอ่า
ไปเชียร์เชียร์บอล
ครับครับ
สิ่งที่ผมเห็นนะคุณแบงค์อะไรรู้ไหม
ครับครับ อ่ะ
ประตู
ประตูของประตูเรา
ประตูเรา โอ้โห
อ๋อเจ้าบอลกฤษณะการกิน
เนี่ยผมบอกให้เลยเป็นการเปลี่ยนแปลงเลยนะ
นี่ขนาด super save เลยนะ
โอ้โห
ถ้าไม่ ไม่งั้นยิ่งกว่านี้อีก
ไอไฮไลท์ที่ตัดมานี่นิดเดียว
แต่ละลูกถ้าเกิดว่าไม่ได้จังหวะของเจ้าบอลอ่ะผมบอกเลยครึ่งแรกยังต่ำสี่ลูกมี
เออ นะ ผมบอกเลยว่าผมบอกว่าขนาดกองหน้าระดับ
โดนแค่ลูกเดียว
ระดับค่าตัว
โอ้โหบราซิลทั้งนั้นอ่ะ
ยิง ใส่หัวแบบว่าคือ
ครับ
คือเขาแบบออกอารมณ์อ่ะผมเห็นแบบ
เหนียวมากเหนียวมาก
เฮ้ยยิงไม่เข้าอย่างเงี้ยแบบโอ้โหกฤษณะเซฟเห็นไหม
ครับครับ ถูกต้องวันนั้นน่าจะเป็นผู้เล่นที่เหนื่อยสุดของเชียงใหม่
อ่าอ่าเพราะว่าโดน
เอฟซี แล้วก็เล่นดีมากฮะ
พับบุกกันแล้ว แต่แต่เราก็มีจังหวะนะสร้างสรรค์อ่าบูโน่ใช่ไหม
ครับครับ อ่าใช่ใช่ใช่
บูโน่เล่นดี
บูโน่เขาเล่นดีคือครึ่งหลังคัมเบกแก้เกมแต่ครึ่งแรกยอมรับสู้ไม่ได้จริง
ใช่ครับ อ่าแล้วลูกที่สองมันจังหวะมันเหมือนก้ำกึ่งล้ำหน้า
ครึ่งหลังดีขึ้น เราเข้าใจว่าล้ำหน้าใช่ใช่ก็เลยเสียไปครับ
อ่าอ่าผมอยู่ แล้วจังหวะเราได้จุดโทษก็มี
อ่าแต่วันนั้นผู้ตัดสินก็อาจารย์
<laughs> กรรมการไม่ โอ้โหไม่เป่าอ่ะนะจังหวะหลายลูกหลายลูกความจริงเกมวันนั้นผมน่าจะเสมอมากกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็อุ่นเครื่อง
หลายลูกหลายลูก ครับ อ่า ครับ
ก็ลองเชียงรายเขาเอาจริงเลยนะ
เอาจริงตัววันนั้นตั้มธนบุญลงนะครับ
โอ้โห ตามลงตามลง
ประทุมชูทองลง
ใช่ครับ ตั้มโดนเปลี่ยนออกนาทีท้ายท้ายๆเลยจะจบแล้ว
ใช่ตั้มที่เจอกับบูโน่แทบจะตลอดทั้งเกมอ่ะต้องไล่ตามประกบ
ใช่ครับ แล้วฟรีคิกตั้มหูคือมาเติมได้ทุกอย่าง
ใช่ แล้วตัวของเชียงรายนี่แนวรุกบราซิลนี่ลงกันครบเลยตัวใหม่ๆโอ้โหแต่ละคน
ครับ ครบเลย คือเอามาเอามาอธิบายเพิ่มคือว่าบางท่านไม่ได้ไปชมคือเกมเกมอุ่นเครื่องเชียงรายเนี่ยผม
ครับครับ อ่า ใช่ใช่
บอกเลยว่าคัมเบะเขาค่อนข้างจะเอามาเตรียมทีม
ถูกต้องฮะ
ทำอุ่นจริงๆนะ
ใช่ใช่
แม้กระทั่งเชียงรายใช่ไหมเชียงรายก็จัดจัดมาฟูลทีมโอ้โห
ใช่ใช่ ชุดใหญ่เลย แล้วคัมเบะเขาบอกว่า
ครับ
เขาต้องอุ่นกับทีมที่อ่าทั้งแข็งแกร่ง
อ๋อ
แล้วก็อาจจะเป็นรองเราเนี่ย สลับกันไปเจอทีมที่เป็นรองเราเนี่ยเขาต้องการทดสอบเกมรุก
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า
เจอทีมที่แกร่งกว่าเราอ่ะจะทดสอบเกมรับคือมีเหตุผลในการเลือกทีมประมาณนี้ครับผม
อ่า กลับมาตรงผลอุ่นเครื่องแล้วคุณแบงค์คิดว่าไง
ครับ ผมคิดว่าเป็นการลองที่ที่คัมเบะได้อะไรหลายๆอย่างเพราะว่าหลังเกมจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์เขาและล่าสุดเจ้าตัวเผยแล้วว่ามี
ที่อุ่นทั้งหมดอ่า อ่า อือ
สิบเอ็ด คนแรกในใจแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
เดาได้ไหมเดาดิเดาเดาดิ
มีแล้ว ก็พอจะเดาได้
เดาเดาเอาเล่นกันไม่มีเวลาหรอกเดาเดาชื่อเล่นมาชื่อเล่นมา
ก็ ก็บูโน่เนี่ยเองก็โอ้โห คนเนี้ยจอมทัพอยู่แล้วยังไงก็ต้องลงอ่าแต่กองหน้านี่ผมไม่รู้นะต้องชั่งใจทั้งอาทิตยานเยนริกคือ
<laughs> บูโน่นะ อืม อ๋อมีเยอะมีเยอะ
โอเคอ่ะมีดีทั้งคู่เลยส
อื่ม
วนประตูที่หลายคนถาม
เออเนี่ย
ว่าเฉลิมเกียรติสมบัติพันธ์หายไปไหน
เออหายไปไหน
ตอนนี้เจ้าตัวไปรับใช้ราชการตำรวจอยู่ไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยวจะมากำลังทำหนังสือ
อ๋อ อ๋อตอนนี้ก็ตกเป็นอ่าเจ้าบอล
ขออนุญาตอยู่ตอนนี้อยู่ อ่าเป็นเจ้าบอลไปก่อนซึ่ง
อุ้ย
เหนียวพอๆกันนั่นแหละไม่ต้องห่วงครับ
เอาละ
อ่าทีนี้เรื่องของ
ครับ
กิจกรรมล่าสุดที่เกิดขึ้น
อือฮึ
ขึ้นดอย
อืม ผมพลาดนะพี่นี่
คือมีแกนนำของของหลายๆกลุ่มที่ที่บอกผมมาว่าอยากจะมาแต่เสียดายเหลือเกินบางท่านไปติดธุระที่พม่า
เออ ใครบ้าง เออ
บางท่านไปสิงคโปร์
เดี๋ยวพม่านี่ป่ามอม
ปากหมอง
เออ
<laughs> แล้วก็มี
สิงคโปร์นี่ตาแจ็ค
อ่าแกนนำของหมาเห่าไปสิงคโปร์แล้วก็
อ่า แล้วใครอีก
คือมีหลายท่านอะ
เออช้างพายอ่ะ
ที่ที่แบบว่า ช้างพายอ่ะพี่ดิวมาพี่ดิวมาโอเคครับ
มาไหม เอาพี่ดิวมาพอดีช่วงนี้เออ
ก็คือ รวมตัวกันวันนั้นบรรยากาศอบอุ่นมากแล้วก็ปีนี้มีหลายๆท่านที่นำจักรยานมาด้วยนะ
อ่ะฮะ โอ้โห มันเป็นงานอะไรนะเดิน
ปั่นขึ้น เดินวิ่งปั่น
วิ่งปั่น
พยัคฆ์ขึ้นดอยสองพันสิบเจ็ดอบอุ่นมากผู้จัดการทีมของเราก็มา
มุม มุมกล้องสวยนะพี่
โอ้นี่มี
มีโดรน
บินนะก็ขึ้นดอยไงเห็นไหมต้องมีเห็นพระธาตุดอยสุเทพด้วย
<laughs> โอ้ เฮ้ยสวยสวยคือคือผมวิ่งมาสามปีแล้วคุณแบงค์ผม ผมพอดีจังหวะ
ครับครับ
เกมมันอุ่นเครื่องนะกลับมาไม่ทัน
อ่าเจอ ใช่พี่เอกพูดถูกเพราะอะไรเราเจอเชียงรายเสร็จอีกวันขึ้นดอย
อ่า ผมคุณเก่งมากเลยคุณไปป่ะ ใช่ไหมผมเห็นตอนเช้าผมยังไม่ตื่นเลย รู้สึกว่า
นักเตะคือมาด้วยใจอ่ะ
เออคือผมว่าโอเคนะ
ครับ
คัมเบะเนี่ยเดินขึ้นเลยเหรอ
โอ้โห
ฮะ
คัมเบะผมไหว้ไปโค้ชเรา เขา
แกเดิน
ไม่ยอมขึ้นรถเลย
อืม
ทั้งวิ่งทั้งเดินจนถึงข้างบน
มีคนลุก
โอ้โหสุดยอด
จริงป่ะ ก็ปีแล้วโค้ชง้วนไง
อ๋อ
โค้ชง้วนกับท่านรองประธานสโมสรคุณกิตอ่ะ
อ่าใช่ใช่
คุณกิตเนี่ยเดินกับโค้ชง้วนเขาบอกเขาตั้งใจอยากจะเดินสักครั้ง
สุดยอดก็อยากให้มีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเป็นประเพณีประจำของเราไปเลยก่อนเปิดฤดูกาลสักสัปดาห์หนึ่งครับอ่ะพูดถึงเปิดฤดูกาลครับพี่เอกนัดแรกวันอาทิตย์ที่
อ่า ใช่ใช่ ครับ
สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ทุ่มตรงฮะเราจะเจอกับศึกมะม่วงบินเอ้ยไม่ใช่ เจอกับ
โอ้
นกนกใหญ่
นกใหญ่
ชัยนาทฮอร์นบินโอ้โห
เขาเปลี่ยนชื่อนะเอ้ยเขาเปลี่ยนขอโทษเขาเปลี่ยนโลโก้นะ
อ้าว โอ้โหสวยนะ เป็นแบบเหมือนแบบดูแบบแข็งแกร่งดูทันสมัยดูเป็นเหล็กอะไรประมาณนี้
คือ คือข่าวมาตอนแรกเนี่ยเขาเขาบอกเขาจะอยู่ในลีกสูงสุดอยู่
ครับครับ อ่า
แต่จับพลัดจับผลูมาไงไม่รู้ก็คือสุดท้ายก็ก็คือกลับมาเล่นในอ่าลีกทีสอง
ครับ อ่าเจอแน่นอนฮะเจอเรานี่แหละ
ปัจจุบันเนี่ยนะ ครับก็
บางคนงงว่าจะแข่งไหมแข่งไม่ต้องห่วง
แข่งแข่งแข่งครับจองตั๋วแล้วไม่ต้องห่วงครับเขาเขาเปิดบ้านแน่นอนเขาเตรียมทีมแน่นอนครับ
ครับ ใช่ วันนี้ก็มีข้อมูลมาฝากกันด้วยฮะพูดถึงความเคลื่อนไหวของ
อืม เอามาดูหน่อย
ชัยนาทครับปีนี้เนี่ยชัยนาทฮอร์นบิลมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับพี่เอก
ครับ อ่ะ
คือปีที่แล้วเนี่ยโละออกเกือบทั้งหมดเลย นักเตะหมดสัญญารวมถึงกุนซือก็เปลี่ยนด้วย
อืม เออใครอ่ะ
เอางี้ดีกว่าเอานักเตะก่อน
อ่ะ อ่ะฮะ
นักเตะที่คว้าเข้ามาเนี่ยมีกองหน้าจากอุรุกวัยมาจากล้านช้างยูไนเต็ด
ครับ ร้านอ๋อลาว
อ่า
ลาวอ่ะ
ดิเอโก้ซินวา โอ้เนี่ยเป็นตัวเป้าเลย
ไม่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 เคยเล่นในไทยใช่ไหม
ยังไม่เคยครับผม
อ่ะ แล้ว
แล้วก็ยังมีนี่เลยฮะ โฟลงซินิมาปงโกคุณคุณไหม
ไอ้ยปองโกอันนี้อันนี้ตัวจริงป่ะ
นี่ต่อสัญญาอีกสองปีนะ ปงโก
ปองโก
เพิ่งอายุสามสิบเอ็ดอยู่เลยอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลไง
เฮ้ยเดี๋ยวผมงงนะเนี่ยคุณแบงค์
เขาอยู่ชัยนาทนะ
<laughs> จริงป่ะ
จริงแล้วปีที่แล้วเนี่ยเขาลงเล่นให้ชัยนาทในไทยลีกแค่สิบนัดแต่สิบนัดเนี่ยเขาซัดไปสิบสามลูก
อ๋อ
ปงโกได้รับการบันทึกไว้ว่าเป็นผู้เล่นที่มีค่าเฉลี่ยในการยิงประตูสูงสุดของไทยลีกเมื่อปีที่แล้วด้วย
โอ้โห
ลงแค่สิบนัดยิงไปสิบสามลูกคิดดูดิ
อันนี้
ปีนี้ยังอยู่กับชัยนาทนะเผลอลงเจอกับเราด้วย
ยังอยู่ อืมเอาละแฟนคลับบองโกนะ
ครับ ครับ
ก็หลังจบเกมก็เข้าไปหาได้
แฟนแมนยูไปหาได้ไหม
อ่ะได้
แล้วก็มีโจ้ห้าหลาอยู่นี่นะ
อ๋ออันนี้ทราบทราบอันนี้ดูข่าวแล้ว
ย้ายมาจากขอนแก่นอ่า สามสิบห้าปียังไหวอยู่
โอ้นี่ไม่ประมาทไม่ได้นะ
ประมาณไม่ได้ประมาณไม่ได้
โจนี่ชอบยิงเชียงใหม่
ชอบยิงเยอะผมจะบอก
เออ ยิงเชียงใหม่เออ
แล้ว
เก็บให้ดีนะตัวเนี้ย
ต้องระวังอ่า
เอออ่ะ
แล้วก็กุนซือของเขาครับพี่เอกเป็นคนใหม่เลยเป็นนายแพทย์ชาวเยอรมัน
ฮะ อืมอืม อ่ะโอ้
ซึ่งไม่เคยคุมทีมในเมืองไทยมาก่อน
โค้ชเยอรมัน อือ
เรียกว่าเปิดซิงเลยเขาชื่อว่านายแพทย์บิยอนคลีม
นายแพทย์บิยอนครีม
ใช่ฮะเขาเป็นคุณหมอด้านศัลยกรรมกระดูกและข้อ
โอ้โหนี่เขาได้ถ้า
โอ้ คือเท่เลยอะ
ซื้อมาปุ๊บเออเซ็นมาปุ๊บควบเลย
ควบเลย นักเตะเจ็บปุ๊บมาเดี๋ยวรักษาเอง
เป็นหมอกระดูกด้วย
ใช่แล้วยังอายุน้อยอยู่เลยแค่สามสิบแปดปีเท่านั้น
โอ้โห อ๋อ เดี๋ยวไปดูประวัติหน่อยนะ
ครับก็เอ
คุณแบงค์
license ของยูฟ่าชนะไม่ธรรมดา
โอ้โหนี่เขาเตรียมทีมเขาเตรียมทีมระยะยาวเลยนะเอเลเซน
อ่า ใช่ แล้วก็เคยคุมทีมระดับเยาวชนของแฟรงก์เฟิร์ตไอทักแฟรงก์เฟิร์ตมาก่อนรวมถึงทีมชาติเยอรมันชุด
อ่า อ๋อ
ยู ยี่สิบเอ็ด ปี
โอ้โห
อ่าซึ่งเขาเป็นแพทย์ประจำทีมของ ยู ยี่สิบเอ็ด ปีทีมชาติเยอรมันครับ
เออ
เก่งภาษาด้วยได้ทั้งภาษาแม่คือเยอรมันแล้วก็อังกฤษกับฝรั่งเศส
อือหือ
ดีกรีไม่ธรรมดานะประมาทไม่ได้
เอาเหอะโค้ชนอกผมไม่หวั่นหรอก
ครับ ก็รอดูแล้วกันนะว่าคู่แข่งขันของเราเนี่ย
ครับ
ในนัดแรกที่จะมีโจแทคึนไปเจอทีมเก่า
อ่าว่าจะเต็มที่ไหม
อ่าแต่เขาบอกหาตัวแทนโจแทคึนได้แล้วนะก็คือปักจองโอเกาหลีใต้เหมือนกันด้วย
อ่าฮะ อ๋อเกาหลีใต้เหมือนกันเสียบแทนอ่า
อ่าเดี๋ยวคงได้คุยกันสนุกแน่
แต่ก็อย่างที่มีคนถามเขาจะเนี่ยโจแทคืนจะเต็มที่ไหม
ครับ อ่า
บอกให้เลยครับว่ามืออาชีพครับ
แน่นอนฮะ
ทุกอย่างนะฮะ
บางท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะเชียงใหม่เจองานหนักแน่เลยเพราะชัยนาทเขาเล่นไทยลีกมาอย่างที่ผมบอกไปคือเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันนะอะไรก็เกิดขึ้นได้
อ่า ใช่ใช่ เอาเหอะปีนี้เราเตรียมทีมตั้งแต่เดือนไหนเนี่ย
อ่ะความเห็นส่วนตัวคิดว่าไงอ่ะเตรียมตั้งแต่ธันวาครับพี่ครับ
ฮะ เออ ความเป็นส่วนตัวนะเอาเอาส่วนตัวนะไม่เกี่ยวกับทีมอะไรกันนะบัฟอะไรกันนะ
ใช่ใช่ แม่อ่า ครับครับ
ผมคิดว่าเชียงใหม่น่าจะบุกไปชนะ
โอ้โหให้สามแต้มเลยประเดิมเลย
ให้สามแต้มจริงๆคือพร้อมมาก
นะ ครับ
เอาเหอะยิงยากปีนี้เชียงใหม่อ่ะยิงยากจริงๆ
ใช่ อ่าอ่าครับ
นะ เออส่วนเป็นแบงค์อ่ะ
คือบางท่านอาจจะมองผลการอุ่นเครื่องที่ผ่านมาก็เลยมองว่าจะไหวเหรอนู่นนั่นแต่ใจเย็นครับอุบไว้ก่อนเพราะอย่างที่คัมเบะเขาให้สัมภาษณ์ทุกครั้งเลยเขาบอกว่า
อืม เออ
don't worry อ่าเขาบอกว่าเขาจะมีมีทีเด็ดอะไรมาโชว์ในวันเจอกับชัยนาทด้วยก็เราดูต่อไปผมไม่รู้กันว่าคืออะไรนะ
<laughs> คือคือเอาตรงเลยนะ
ครับ
คัมแบะเขาคุมทีมต่อเนื่องไง
ถูกต้องฮะ
อีกอย่างตัวต่อเนื่องเราก็ยังอยู่
ใช่
นะแม้กระทั่งเจ้า
แกนหลักยังอยู่
อากำลังอยู่กานู
กานูเพียวบอลพีรวิทย์อ่า
เพียวอ่าครับ
ครับ
รวมถึงการเตรียมทีม
นะ
เอาเหอะ
นะ
มีแต้ม
สู้ต่อไปก็ผู้ชมยังไงก็ตามไปเชียร์กันด้วยนะฮะวันอาทิตย์ที่
อ่า ครับผม
สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ทุ่มตรงนะเขาพลองสเตเดียมถือเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ก็ว่าได้เชียงใหม่
ครับ
เอฟ ซี ออกนอกบ้านไปเยือนชัยนาทฮอร์นบิลนั่นเองครับ
ครับ
เราพักกันสักครู่นะเดี๋ยวในช่วงหน้าฮะไปดูกันว่าสตาร์พยัคฆ์สัปดาห์นี้จะเป็นใครครับ
ครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับไม่ว่าจะเป็น บี จี เครื่องดื่มลีโอสายการบินบางกอกแอร์เวย์สโวลเมืองไทยประกันชีวิตสแตนเล่แลคตาซอยการ์ตูนคลับโตโยต้าริช คุณผู้ชมยังอยู่กับเรานะฮะ Inside Tiger นะฮะช่วงของสตาร์พยัคฆ์ครับพี่เอก
ไทเกอ ร์ครับ ครับ
สัปดาห์ที่แล้วเราประเดิมกันด้วยกัปตันทีมเกียร์คิงคาโน
อืม โอ้โห
สัปดาห์นี้ฮะต่อเนื่องกันเลยกับนักเตะที่จะบอกว่าย้ายเข้ามาใหม่เลยเป็นแข้งป้ายแดง
ครับ อือหือ
เป็นคนสุดท้ายที่ย้ายเข้ามา เขาย้ายมาไม่กี่วันปุ๊บได้ลงเจอ
อืม
บี จี เลย
โอ้โห
ตอนเขาลงอุ่นกับ บี จี เนี่ยแฟนๆเห็นปุ๊บงงเอามาได้ไงเพราะตอนนั้นยังไม่ได้เปิดตัว
มายังไงทำไมเปลี่ยนไปเปลี่ยนเสื้อ <laughs> จากเขียวเป็นฟ้า
อ่า ถูกต้องฮะ แล้วดีกรีไม่ธรรมดาครับพี่เอก
อ่ะฮะ
ปีที่แล้วพี่เอกก็ไปเห็นเขาเล่นที่กาตาร์มาแล้วอ่า
อ๋อกาตาร์ใช่ไหมอ๋ออ่าอ่า
เจ้าตัวเป็นกองหลังทีมชาติไทยชุดยู
อือฮึ
ยี่สิบสาม หรือว่าชุดปรีโอลิมปิกที่ไปเล่นที่กาตาร์เมื่อปีที่แล้วฮะแข็งแกร่งนิ่งและก็สุขุมเกินอายุมาก
อ่าฮะ
เชียงใหม่ได้ของดีมาเลยนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับผู้ชายคนนี้ครับเจ้าเอ็กซ์สุวรรณภัทรกิ่งแก้วกองหลังทีมชาติไทยนั่นเองครับ
ครับ ไปดูครับ
เอ็กซ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมนะฮะ สุวรรณภัทรกิ่งแก้วนี่เป็นนักเตะหน้าใหม่รายสุดท้ายที่ย้ายเข้ามาอยู่เชียงใหม่ เอฟ ซี ต้องบอกว่ามาแบบแบบเซอร์ไพรส์แฟนๆมาก
ครับผม
มาได้ไม่กี่วันโดนจับลงอุ่นเครื่องกับ บี จี เลย
ครับ <laughs> เจอทีมเก่าเลย
และที่ <laughs> บอกว่าเป็นความรู้สึกที่เจ้าตัวใจหายเหมือนกันเพราะเป็นการย้ายทีมครั้งแรกในชีวิตเลย
ครับ ใช่ครับ
ก็คืออยู่กับ บี จี ตั้งแต่สมัยอะคาเดมี่เลย
ใช่ครับ ก็อยู่อยู่มานานพอสมควรครับ
โอ้โห
ประมาณ
นะ
นับได้ก็แปดปีครับ ตั้งแต่ บีจี
โอ้โหเข้า
ทำทีมเลย ตั้งแต่เริ่มต้น
เข้ารั้วของ บี จี นี่ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่ตอนนั้น
สิบ สิบห้าครับ
สิบห้าดูฮะผู้ชมเส้นทางลูกหนังนะฮะก็คือชีวิตเปลี่ยนไปเลย
ใช่ครับ
นะ อ่ะแล้วพอได้รู้ว่าเอ๊ะต้องมาอยู่เชียงใหม่ เอฟ ซี นะ ลึกๆรู้สึกไงมั้ง
ก็ตอนแรกก็รู้สึกรู้สึกลำบากใจเหมือนกันครับ เพราะว่าก็เป็นการย้ายทีมครั้งแรกก็ไม่รู้ว่า
อืม อืม
จะ มันจะเป็นยังไงทางหน้าเพราะเราไม่เคยก้าวเดินออกมาจากจากจาก
อืมอืม อืม
บี จี เลย
ครับครับ
แล้วพอเหมือนเราก็ต้องคิดไปต่างๆนะว่าต้องมาปรับตัวต้องมาอะไรใหม่ๆเจออะไรใหม่ๆ
ครับ ครับ
แต่พอมาอยู่แล้วก็ก็โอเคครับ
อืมนะ แล้วก็ตอนที่ย้ายมาเนี่ยแฟนบอลก็ถือว่าฮือฮาเพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้าที่จะมานะมีอยู่น่าจะสัก ไม่กี่ปีก่อนเองที่เอ็กซ์ถือว่าเป็นเป็นตัวหลัก
ครับผม
ที่บี จี จะขาดไม่ได้เลยถ้าพี่จำไม่ผิดอ่ะสองพันสิบห้าใช่ไหม
ครับ สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ครับสองฤดูกาล
อืม แต่ตอนนั้นดูเหมือนว่าจะเกิดอ่าเรื่องราวที่เราต้องจดจำเลย
ใช่ครับ <laughs> ครั้งแรก
เจ็บเลย ปีนั้นเป็นไงบ้างเล่าฟังหน่อย
ก็ ก็ตอนนั้นก็เหมือนเหมือน ตอนช่วงช่วงเปลี่ยนโค้ชแล้วก็มามาเป็นริคาโดก็ได้ได้ได้รับโอกาสเยอะแล้วก็เหมือนเขาก็มั่นใจในในตัวเรา
ครับ อืม ครับ อืม
ก็ได้ลงเล่นสม่ำเสมอก็เหมือนทำให้ความมั่นใจมา
ครับ โอ้โหดวงกำลังขึ้นเลยปรากฏว่า
ครับ <laughs> แล้วก็มาโชคร้าย
อืม
มาขาหัก
โอ้โห
ครับ แล้วก็มันก็ <laughs> เหมือนเหมือนเราก็ไม่เคยเจอกับเหตุการณ์
อือฮึ
บาดเจ็บที่หนักๆในชีวิต
หายไปนานนะตอนนั้น
สามเดือนครับ
สามเดือน
ครับ
อืมแต่พอกลับมาครับคุณผู้ชมเมื่อ สองพันสิบหก ฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมาก็ถือว่าลงเล่นเยอะเหมือนกันนะยี่สิบกว่านัดถ้าพี่จำไม่ผิดนะใช่ไหม
ครับครับครับผม
โอ้โหก็เรียกว่า อ่าในตำแหน่งแนวรับเนี่ยเล่นได้เลยทั้งเซนเตอร์ทั้งระบบหลังสามแล้วก็สี่ตัวเลยนะครับ
ใช่
และนอกจากนี้ที่ถือเป็นดีกรีของเจ้าตัวเลยก็คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยติดทีมชาติไทยชุดปรีโอลิมปิก
ใช่
ไปเล่นที่ที่กาตาร์ด้วย
ครับ
ช่วงเวลานั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็มันก็เป็นช่วงเวลาที่ที่ที่น่าจดจำครับ
อืม
เพราะว่ามันก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็เหมือนความภูมิใจด้วย
อืม ครับ
แล้วก็เหมือนเป็นรางวัลตอบแทนที่ที่เราทำงานหนักเต็มที่ครับ
อืม อืมรุ่นนั้นที่ไปนี่มีใครบ้างแบบดังๆเลยเนี่ย
ก็ดังๆก็มี
ทั้งนั้นเลยนะ
ครับ ก็มีชนาธิปครับดังๆ
โอ้โห โอ้โห
ธนบูรณ์พวกนี้ครับ
ครับ พอเอ็กได้มาสัมผัสชีวิตที่เชียงใหม่นะฮะเห็นศักยภาพทีมของพี่ๆเพื่อนๆแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างฮะความรู้สึกที่มีต่อทีมตอนนี้
ความรู้สึกที่มีต่อทีมตอนนี้ก็เอาเอาพูดพูดถึงมามาอยู่ที่เนี่ยก็ก็โอเคครับ
อืม อ้าว
happy ก็ชอบชอบบรรยากาศของของเชียงใหม่
อืม
เพราะส่วนตัวก็เป็นคนชอบชอบ อากาศ
อากาศอากาศขาวเอ้ยอากาศหนาวนะอากาศหนาวอ๋อ
บดีๆครับ ไม่ใช่ <laughs> อากาศอากาศอากาศดีครับก็ที่เชียงใหม่อากาศดี
ครับ
แล้วก็เหมือนมานี่ก็มาเจอ
อืม
รุ่นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆอยู่ก็ไม่ถือว่าไม่ได้ปรับตัวอะไรมากครับ
อืม อืมอืม
แล้วก็ส่วนส่วนของทีมก็ก็โอเคครับปีนี้ก็เสริมมาเสริมทัพมา
นะ
เยอะพอสมควร
โอ้ เห็น ผู้เล่นนะที่มีเข้ามาปีนี้คิดว่าโอกาส การลุ้นอะไรเงี้ยคิดว่าเราจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ก็ถามถามส่วนตัวผมนะครับก็เป้าหมายก็นั่นแหละครับก็ต้องก็ต้องขึ้นไปอยู่ไทยลีก
อืม อืมครับ
ครับแต่ถ้าแต่ถ้าจะให้ให้ดีกว่านั้นต้องได้แชมป์
โอ้โหนี่นะก็
ครับ
ขอให้เอ็กซ์นี่แหละเป็นคนพาเราขึ้นไปนะ
<laughs> ครับก็ต้องช่วยๆกันนะครับเพราะว่าเพราะว่าไม่คนเดียวไม่สามารถทำให้ทีมประสบความสำเร็จได้
ครับผม
ครับ
ตลอดระยะเวลาที่ที่เล่นมาเนี่ยฟุตบอลอาชีพเนี่ยเคยรับมือกองหน้ามาก็หลากหลายรูปแบบหลายคนเลยมีใครไหมที่นึกชื่อแรกหรือแบบโอ้โหเจอใช่ไหมสร้างแบบความปั่นป่วนให้เจอแล้ว เก็บยากเลยคนนี้อะไรเงี้ยมีไหมชื่อแรกที่นึก
ก็ก็ก็มันก็มีเยอะครับมันก็กองหน้าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันสไตล์การเล่นวิธีการเล่นก็ไม่เหมือนกันมันอยู่ที่ที่เราทำการบ้านมากกว่าครับ
อืม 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 ครับ อืม
ว่าว่า นัดนี้เล่นกับใครแล้วก็วิธีการเล่นเขาเป็นยังไง
อืม ครับผม
ครับ
เนาะ ชีวิตที่เชียงใหม่อ่าก็คือยังไม่เคยมาอยู่เลยนะ
ใช่
การปรับตัวการใช้ชีวิตที่นี่อาหารการกินไปไหนมาไหนนี่คือตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็คล่องแล้วครับ <laughs> ก็เริ่มเริ่มเริ่มรู้
อืม
ร้านเริ่มรู้ที่ทางที่ไปมา
เออ ครับผม
ครับแล้วก็
อาหารเหนือที่ชอบอ่ะคือ
อาหารที่ชอบ มันก็ใกล้เคียงครับเพราะเพราะผมก็เป็นคนอีสาน
อ๋อโอเค
มันมันก็เขาส่วนมากเขาก็กินข้าวข้าวนึ่งอะไรใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับผม
ครับ ก็ใกล้เคียง
พอได้ลงอุ่นเครื่องนะฮะฟอร์มของตัวเองในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่าพอใจมากน้อยแค่ไหนกับกับกับแต่ละนัดที่ได้โอกาสลงสนามเนี่ยครับ
ก็ ส่วนตัวก็ก็พอพอใจในระดับหนึ่งครับแต่ก็ต้องต้องปรับหมายถึงว่าปรับเข้ากับกับวิธีการเล่นของโค้ชแล้วก็ของ
อืมฮึ อืม
เพื่อนเพื่อนพี่ๆในทีมด้วย
อืมฮึครับ
ครับ
คำถามหนึ่งที่พี่มั่นใจว่าเอกอาจจะต้องเจอถามมาบ่อยๆก็คือความแตกต่างระหว่างการเล่นหลังสามกับสี่เพราะเป็นที่ทราบมาดีว่าบางกอกกล๊าสเนี่ยชอบเล่นหลังสามตัว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
มาอยู่เชียงใหม่ระบบของคัมเปเนี่ยบางทีเป็นหลังสี่ตัว ยากน้อยไหมล่ะความแตกต่างความปรับตัว
ก็ <laughs> ยากไหม
อืม
สำหรับผมก็มันมันผมว่าอย่างผมก็เล่นเล่นได้ข้างหลังผมเล่นได้ทุกที่ผมก็ว่าไม่ไม่ยากเพราะ
อืม อืม อืม
ผมเริ่มเริ่มเริ่มเล่นในการขึ้นมาเล่นบอลอาชีพผมก็เริ่มเล่นแบ็คซ้ายแบ็คขวามา
ครับ อืมใช่ใช่ใช่โอ้โห
ครับแล้วก็ แล้วก็พอหลังสี่ก็ก็ก็ยืนมาครับเคยเคยยืนมาก็ยืนกับ
ครับ
กับที่ที่ที่ยืนมาก็ยืนกับสมิธบ้างยืนกับประวินวัฒน์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็โอเค
อ่า โอ้โหนี่สารพัดสารพัดประโยชน์เลยนะ
<laughs> ครับผม
อ่า บางคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วการที่เอ็กย้ายจากบางกอกกลาส ตอนนั้นติดทีมชาติไทยนะมาอยู่ระดับดิวิชั่นหนึ่ง
ครับ
กับเชียงใหม่ เอฟ ซี โอกาสในการกลับไปติดทีมชาติไทยตอนนี้เอ็กมีความกังวลมากน้อยแค่ไหน
ส่วนส่วนตัวไม่ไม่ไม่ค่อยกังวลครับเรื่องเรื่องเรื่องติดทีมชาติเราก็
อืม ครับ
ทำหน้าที่ของเราให้มันให้มันดีที่สุดในสนามครับ
ใช่ อืมเพราะอย่างอย่าลืมว่าปีที่แล้วตอนปีโป้เขาติดตอนนั้นเขาอยู่อุบลนะอุบลก็ดูอยู่ที่หนึ่งด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าก็ถ้า
ครับ
เราอยู่ตรงไหนถ้าถ้าเขาเห็นความสามารถของเราก็
นะ
ครับเดี๋ยวมันก็คงมาเอง
ครับ อืม
ครับ
นะ นัดแรกเราจะต้องเจอกับชัยนาทอ่าแล้วก็เอ็กเนี่ยดูแล้วก็มีโอกาสสูงเลยที่จะได้ลงเป็นตัวจริงเลยนะฮะ
ครับ
คิดว่าเป็นไงกับคู่แข่งตัวนี้เพราะว่าเคยเจอกันมาตั้งแต่สมัยอยู่ไทยลีกแล้ว
ใช่ใช่ครับ ก็ถ้าพูดพูดพูดถึงหมายถึงว่าการการเจอกับชัยนาทเราไปเล่นนอกบ้านมันก็เป็นเป็นอะไรผมว่ามันก็แล้วก็อีกอย่างก็เป็นนัดแรกมันก็
อืม อืม อืม
ค่อนข้างเป็นงานที่ ยากพอสมควร
อืม
แต่เชื่อเชื่อในใน ใน พี่ๆในทีม
อืม
เพื่อนๆในทีมครับแล้ว แล้วด้วยความพร้อมของเราที่เตรียมตัวมาช่วง
ครับ
pre-season
อืม
ว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน
นี่ มีเซอร์ไพรส์คือเอ็กจะไปเล่นกองหน้านะครับผม <laughs> เอาตอนนี้
ครับ <laughs>
plan ชีวิตไว้ยังไงบ้างหลังจากที่ย้ายออกมาจากจากอู่ข้าวอู่น้ำบีจีเป็นครั้งแรกนะตอนนี้ก็วางวางเป้าหมายไว้อะไรยังไงบ้างครับจากนี้ไปนะ
ก็ เป้าหมายก็
อืม
เราเรามาอยู่ตรงนี้ก็คือเป้าหมายก็นั่นแหละครับที่บอกไว้ตอนแรกก็คือต้องเลื่อนชั้น แล้วก็ถ้าจะให้เป็นไปได้ก็ต้องได้แชมป์
นี
เพื่อ่เพื่อเพื่อเป็นเกียรติกับตัวเองด้วย
เรื่องชั้นเดี๋ยวไม่พอต้องต้องไปไหนนะแชมป์เลยดีกว่านะโอเคครับ
ครับครับ ครับ
อ่ะก่อนจากกันไปฝากเนื้อฝากตัวพี่น้องชาวเชียงใหม่หน่อยกับการมาอยู่ถ้ำเสือนะมามาเป็นลูกเสือตัวหนึ่งกับพญานาคในปีนี้ผม
ครับ ครับก็ฝากถึงแฟนบอลเชียงใหม่ทุกคนนะครับ แมตช์ในบ้านหรือว่านอกบ้านก็ขอให้เข้ามาเชียร์เข้ามาชมกันเยอะๆผมจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ
ท้ายสุดนี้นะผมต้องบอกเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะของพี่น้องแฟนบอลเชียงใหม่ เอฟ ซี นะเมื่อวันหนึ่งฮะมีกองหลังดีกรีระดับทีมชาติไทยนะชุดปรีโอลิมปิกอยู่ ยี่สิบสาม ปีนะเขาย้ายมาอยู่กับเราแล้วนะเจ้าเอ็กซ์ สุวรรณภัทรกิ่งแก้วนะปีนี้สวมหมายเลขสามสิบหกนะจับตาดูให้ดีกับกองหลังทีมชาติไทยผู้นี้ครับ จริงนะ
ได้ของดีไป
เจ๋งเลยอ่ะ
คือนานๆจะมีทีมชาตินะ
ใช่
ก็เราก็ติดอีกตัวหนึ่ง
อ่าเจ้าปื้มอีกคน
เออจะปื้มตอนนี้ไปแล้ว
อ่ามาแล้วก็
บินไปดูไบแล้ว
แต่ไม่ต้องห่วงอ่ะเดี๋ยวกลับมาอยู่กับทีมอย่างแน่นอนนะนะ
ครับ เดี๋ยวเอ็กซ์สมเสื้อเบอร์อะไรนะปีนี้เผื่อแฟนคลับถาม
อ่าเอ็กซ์สุวรรณภัทรกิ่งแก้วเนี่ยเบอร์สามสิบหกครับผม
โอเคสามหกนะครับอ่า
นะไปซื้อกันได้โอเคครับ
ใช่ครับอ่ะ
ก็นี่เลยฮะโปรโมทกันหน่อยอ่า
ครับ โอ้โหเสื้อนะ
เสื้อโปโลจริงๆมี ก็หลายแบบหลายสไตล์นะมีทั้งเสื้อยืดสีน้ำเงินเสื้อโปโลสีดำสีเทามาดูกันก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่
เรียกว่าสวยสุดไม่ใช่มีแค่เสื้อแข่งอย่างเดียว
ที่ไหนที่ไหน
อย่างอื่นก็ช็อป ของสโมสรเลยนะ CMFC Megastore ชั้นห้าเมย่านั่นเองนะฮะซึ่งเรามาเอื้อเฟื้อสถานที่ทำกันในวันนี้ด้วยนะ
ครับ ครับผมครับ ใช่ใช่
รายการของเราจะเกิดขึ้นไม่ได้ครับทุกผู้ชมถ้าไม่ได้ผู้สนับสนุนใจดีเยอะแยะมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
บี จี
เครื่องดื่มรีโอ
บางกอกแอร์เวย์
โว
เมืองไทยประกันชีวิต
สแตเล่
แลคตาซอย
การ์ตูนคลับชแนล
และโตโยต้าริชครับ
ครับ
แล้วก็นี่เลยฮะติดตามรายการของเราได้นะ
อืม ครับ
ทางทรูวิชั่นหกร้อยเก้าสิบสี่นะ on air พร้อมกันทั่วประเทศทุกวันเสาร์
ครับ
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงตรงครับพี่เอก
อือหือ
หรือว่าช่องสยามสปอร์ตฟุตบอลนั่นเองเอสเอสเอฟ
นั่นนะใครว่างก็เปิดดูนะเสาร์อาทิตย์สบายๆ
ถูกต้องฮะ
rerun มีทุกคืน
อ่า
เปิดยังก็เจอ
โอเค
อ่ะ
อ่ะ
ครับ
ก็วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะจะเจอกันใหม่ในเทปหน้านะขอส่งแรงใจแรงเชียร์ไปช่วยกันด้วยนะเจอกับชัยนาทฮอร์นบิลเราต้องสามแต้มเพื่อเป้าหมายขึ้นไทยลีกครับเอก Inside Tiger สวัสดีครับ
ครับผมครับ ใช่ครับ ไทเกอร์สวัสดีครับ